สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคย กับรายการปาฏิหาริย์พระเครื่องพระเกจิ วันนี้ทางทีมงานของเราขอนำเสนอเรื่องราวของสมาชิกท่านหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า เรื่องนี้เป็นตำนานในใจผมอยู่เสมอ ด้วยความเคารพในหลวงปู่ทั้งสององค์ครับ เรื่องมีอยู่ว่าคุณพ่อผมมีพี่น้องแปดคน คุณอาผู้ชายถัดจากคุณพ่อปัจจุบันเสียชีวิตปีที่แล้ว อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เคยเล่าให้ผมฟังเมื่อปี พ.ศ. สองห้าสามห้า ว่าได้มีโอกาสไปกราบนมัสการหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อคูณท่านถาม มาจากไหนกันเล่า คุณอาผมบอกว่า มาจากเพชรบูรณ์ครับ หลวงพ่อคูณท่านว่า ไม่ต้องมาอีกแล้ว เพชรบูรณ์ มีของดีเยอะ หลวงพ่อทบก็เป็นอาจารย์ของเราเหมือนกัน ผมฟังคุณอาพูด ผมก็เข้าใจ และยิ่งศรัทธาในหลวงปู่ทั้งสององค์ ท่านทั้งสองจบกิจที่จะต้องทำแล้ว เป็นธรรมดาที่พระที่มีพลังจิตสูงย่อมจะสื่อถึงกันได้ รู้เกียรติคุณซึ่งกันและกัน โดยไม่ต้องบอกกล่าว เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้